สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับมาม่าบูอีกแล้วนะคะในฮัลโหลไทยจอย ค่ะวันนี้มาม่าบูพาท่านผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะเรามาคุยกันกลางแสงแดดค่ะก่อนอื่นนะคะที่เราจะพูดคุยกันใน point ที่เจ็ด มาม่าบูอยากจะคุยกับท่านผู้ชมนิดนึงว่าท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมเวลามาม่าบูเกิดปัญหาในการแต่งงานครั้งที่หนึ่งหรือปัญหาอะไรก็ตามทำไมมาม่าบูถึงไม่พูดลงลึกลงไปว่า มันเกิดเหตุอะไร ใครผิดใครถูกยังไง องค์หลวงพ่อเชอรี่ท่านได้พูดสอนมาม่าบูไว้ว่าในการที่เป็นคู่สมรสสามีภรรยาไม่ว่ายังไงก็ตามหากสามีทำผิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราผิดด้วยห้าสิบหากภรรยาทำผิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามีผิดด้วยห้าสิบเพราะการเป็นสามีภรรยากันนั้นก็คือการใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน หากคู่สมรสไม่ฟังซึ่งกันและกันนั่นหมายความว่าผิดทั้งคู่ค่ะเพียงแต่ว่าใครจะผิดมากหรือผิดน้อยเท่านั้นเองค่ะ และปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราหรือพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงลูกหลานไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะจากผู้ใดก็ตาม องค์หลวงพ่ออินทวายท่านบอกว่าประการแรกเลยก่อนที่เราจะโทษใครเราต้องมองตัวเราเองก่อน ก่อนอื่นถ้าจะหาคนผิดต้องมองที่ตัวเราเองก่อนหาความผิดที่ตัวเราเองก่อนนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดของความเป็นมนุษย์ค่ะ และ กัลยาณมิตรที่ดีที่สุดของตัวเรานั่นคือตัวเราเองที่ไม่เข้าข้างตัวเราเองเมื่อเราทำผิดค่ะ ถ้าหากเราเข้าข้างตัวเองจนมากเกินไปชนิดที่เราตาบอดสำหรับความผิดของตัวเราเองเรามองเห็นคนอื่นผิดไปหมดนั่นหมายความว่าเราไม่ได้เป็นกัลยาณมิตรสำหรับตัวเราค่ะ องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนพระองค์ท่านเคยสอนไว้ว่าถ้าหากเราไม่สามารถหาคนที่มีศีลมีธรรมศีลเสมอกันเดินร่วมกันไปได้ เราต้องเดินคนเดียวค่ะให้เราคบกับธรรมะของพระพุทธเจ้าค่ะให้คบกับพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าและเดินไปคนเดียวและเราจะไม่หลงทางค่ะ และสิ่งต่างๆที่ลุงให้มาม่าบูมานั้นมาม่าบูไม่ได้อวดอ้างนะคะเพียงแต่จะเน้นย้ำ กับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงลูกหลานให้ทราบว่าฝรั่งไม่ว่าเขาจะฐานะอะไรก็ตามหรือไม่ว่าเขาจะเดือดร้อนยังไงก็ตามถ้าหากเขารับเราแล้วว่าเป็นภรรยาเขาจะดูแลเรา ให้ดีที่สุดเท่าที่ความสามารถเขาจะทำได้ค่ะ และแท็บเล็ตเครื่องนั้นที่ลุงซื้อให้กับมาม่าบูที่สำหรับไปเรียนตอนนั้นไม่ใช่ว่าลุงจะสะดวกสบายเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะแต่ลุงมองเห็นแล้วว่าหนึ่งเลยสะดวกในการสื่อสารสองก็คือมาม่าบูอายุมากแล้วจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องใหญ่ ตัวหนังสือใหญ่ที่จะสามารถมองเห็นได้ สาม ก็คือมาม่าบูสามารถใช้แท็บเล็ตนั้นในการแปลภาษาและสามารถช่วยให้มาม่าบูได้เรียนได้นะคะ และสิ่งที่มาม่าบูจะสามารถทำให้กับลุงและอนาคตก็คือพยายามเรียนและสอบ อาร์ ไอ ให้ผ่านเกณฑ์ให้เร็วที่สุดและประหยัดที่สุด สิ่งที่มาม่าบูคิดอยู่ในหัวเสมอว่ามาม่าบูจะไม่ล้างผลาญลุงค่ะ ทำไมเหรอคะ เพราะมาม่าบูเคยผ่านจุดจุดนี้มาแล้วค่ะ และที่สำคัญมาม่าบูจะไม่เอาสิ่งที่คนอื่นทำไม่ดีกับมาม่าบูเพื่อไปทำต่อกับลุง มาม่าบูไม่ทำเด็ดขาดค่ะ มาม่าบูจะไม่ทำลายบุญกุศลของตัวเองค่ะ เพราะมาม่าบูมีความรู้สึกว่ามาม่าบูขอบคุณลุงมากๆ ที่ในตอนนั้นลุงเข้ามาดูแลมาม่าบูแบบเต็มร้อย ที่ลุงสามารถจะทำได้ในตอนที่มาม่าบูเดือดร้อน นี่คือสิ่งที่มาม่าบูจึงต้องกตัญญูต่อลุง และมาม่าบูจึงไม่สามารถที่จะหลอกหรือโกงเงินลุงได้ค่ะ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่มาม่าบูเองไม่กล้าที่จะหลอกลวงลุง ไม่กล้าที่จะผลาญเงินลุง ไม่กล้าที่จะทำไม่ดีกับลุง เพราะมาม่าบูไม่ต้องการให้เป็นเวรเป็นกรรมกลับมาหามาม่าบูค่ะ ถ้าหากท่านไม่เชื่อเรื่องนี้ไม่เป็นไรค่ะ แต่ตัวมาม่าบูเองเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเวรกรรม ใครที่ทำไม่ดีก็จะได้รับสิ่งที่ไม่ดี แต่ถ้าหากเราทำไม่ดีเราก็จะได้รับในสิ่งที่ไม่ดี ไม่ว่าจะตอนไหนก็ตาม แต่ถ้าหากเราทำความดีสิ่งดีๆก็จะกลับมาหาเราให้เราเจริญรุ่งเรืองค่ะ ก่อนที่จะเริ่ม point เจ็ดนะคะ มาม่าบูก็จะเล่าให้ฟังว่าทำไมมาม่าบูถึงหาหอพักถึงสามวัน เพราะมาม่าบูต้องการที่จะช่วยเหลือลุงค่ะ ต้องการ save เงินช่วยลุง เพราะลุงหาเงินคนเดียวค่ะ แต่ใช้กันทั้งหมดห้าคนคือ ลุงหาเงินและลุงก็ใช้เอง สองก็คือลุงส่งให้มาม่าบู สามก็คือลูก ลูก สามกับสี่ สามกับสี่ก็คือลูกสองคนที่กำลังเรียนมหาวิทยาลัยนะคะ ที่เยอรมันนี่ถือว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูง และ คนที่ห้าก็คือเจ้าตัวเล็กที่กำลังเรียน high school อยู่นะคะ สรุปว่าทุกคนใช้เงินเยอะกันค่ะ คราวนี้เรามาเริ่มต้นที่ point ที่เจ็ดกันได้แล้วค่ะ ในการลงทะเบียนเรียนและหนังสือที่สถาบันเกอเธ่ลุงเป็นคนจ่ายให้ค่ะ รวมถึงค่าหอพักค่าน้ำค่าไฟด้วยนะคะ เมื่อเข้าไปในห้องเรียนสิ่งที่มาม่าบูมองเห็นก็คือมาม่าบูอายุมากที่สุดค่ะ คือตอนนั้นอายุสี่สิบหกปี <laughs> จริงค่ะ ในตอนนั้นมาม่าบูอายุมากที่สุดในชั้นเรียนค่ะ คนที่อายุน้อยที่สุดก็อายุประมาณ สิบแปด สิบเก้า ปีค่ะ ที่ไปเรียนด้วยกันนะคะ มาม่าบู เลือกเรียนในจันทร์ถึงศุกร์ในช่วงเช้าค่ะทำไมถึงเลือกเรียนจันทร์ถึงศุกร์ในช่วงเช้าเพราะว่าในช่วงเช้านี้สมองเราจะค่อนข้างจะปลอดโปร่งและความจำของเราจะค่อนข้างจะดีกว่าช่วงบ่ายค่ะและในช่วงบ่ายมาม่าบูก็จะเข้าห้องสมุดเป็นหลักแล้วก็ทำการบ้านในสิ่งที่อาจารย์สอนมาเพื่อที่จะทบทวน และยอมรับเลยค่ะว่าพอเราอายุมากขึ้นถึงอายุสี่สิบหกปีแล้วความจำเรามันจะค่อนข้างจะเปลี่ยนไปค่อนข้างมากนะคะ เมื่อเราอายุ สี่สิบหก ปีความจำของเราก็จะไม่ดีเหมือนเด็กๆค่ะ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่มาม่าบูทำได้คือมาม่าบูจะต้องถีบตัวเองขึ้นคือหมายความว่าขยันให้มากขึ้นเพื่อที่จะสอบให้ผ่าน อาร์ ไอ และในหัวสมองในตอนนั้นก็คือยังไงก็ได้จะต้องผ่านให้เร็วที่สุดเพื่อลุงจะได้เสียเงินน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะคือเซฟเงินให้ลุงประหยัดที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ สิ่งที่มาม่าบูได้จ่ายเพิ่มเพื่อช่วยดูแลตัวเองนะคะ ลุงจะไม่ได้จ่ายทั้งหมดนะคะลุงจ่ายประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินของมาม่าบูนะคะที่พยายามเก็บหอมรอมริบก็เอาเงินตัวนั้นออกมาใช้จ่ายในยามที่จำเป็นค่ะถ้าหนังสือติวที่ราคาไม่สูงมาม่าบูก็จะซื้อเองค่ะแต่ถ้าหนังสือเล่มไหนที่ราคาสูงก็จะขอยืมน้องๆที่อยู่ในห้องเรียนเอาไปซีล็อกค่ะและอีกส่วนหนึ่งบางครั้งเราต้องการกินอะไรที่มันอร่อยอร่อยหรือราคาที่สูงมาม่าบูก็จะเอาเงินของมาม่าบูตรงนี้ค่ะออกไปใช้จ่าย ไม่ใช่ใช้จ่ายเฉพาะเงินของลุงนะคะวันไหนที่เราอยากกินอร่อยอร่อยหรืออยากกินของที่ราคาค่อนข้างจะสูงนิดนึงมาม่าบูก็จะเอาเงินตัวเองออกมาใช้จ่ายในตรงนี้ค่ะ และเวลาถ้าไปหาหมอนะคะสิ่งที่สำคัญเลยมาม่าบูก็จะใช้เงินตัวเองในตรงนี้ค่ะในการหาหมอนะคะมาม่าบูเริ่มลงเรียนในปลายเดือนกรกฎาคมค่ะคราวนี้เราจะมาพูดถึงในการเรียนครั้งแรกที่สถาบันเกอเทนะคะ พ่อแม่พี่น้องลูกหลานเพื่อนฝูงเคยเรียนภาษาอังกฤษไหมคะเมื่อตอนที่มาม่าบูเรียนภาษาอังกฤษมาม่าบูตกทุกเทอมค่ะ <laughs> สอบตกภาษาอังกฤษทุกเทอม มีความรู้สึกว่าภาษาอังกฤษโอ้ยมันยากจังเลย แต่พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงลูกหลานคะมาม่าบูจะบอกว่า ภาษาเยอรมัน ยากยิ่งกว่าภาษาอังกฤษค่ะ <laughs> ตอนที่ไปโรงเรียนที่เกอเท่บอกตรงๆเลยค่ะอยากจะเอาบาทากุมหน้าผาก มันยากจริงๆค่ะภาษาเยอรมันมาบูจะยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้ฟังนิดนึงนะคะ ตัวหนังสือภาษาอังกฤษกับตัวหนังสือภาษาเยอรมันไม่ได้ต่างกันค่ะ เพียงแต่ว่าจะแตกต่างกันในการใช้สระนะคะ สระที่เพิ่มขึ้นมาของภาษาเยอรมันคือตัว A Umlaut มาม่าบูเรียกว่าตัว A มีเขาค่ะ และก็ตัว U นะคะ มีเขาก็คือตัว U Umlaut แล้วก็ตัว O มีเขาคือตัว O Umlaut แต่สิ่งสำคัญคือภาษาเยอรมันจะไม่ได้ออกเสียงเหมือนภาษาอังกฤษค่ะ ภาษาอังกฤษออกเสียง A B C D ใช่ไหมคะ นี่คือตัวอย่าง ส่วนภาษาเยอรมันจะออกเสียงว่า R B C D ค่ะ และอีกตัวหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือตัว Double S หลังเลิกเรียนในช่วงเช้ามาม่าบูก็จะไปทานข้าวค่ะ มีข้าวที่โรงอาหารที่ในสถาบันเกอเธ่ และออกไปข้างนอกนิดนึงนะคะ อยู่ในซอยเดียวกันก็จะมีร้านอาหารค่ะ ก็จะมีโรงอาหารเหมือนกันนะคะ มาม่าบูก็ส่วนมากจะไปทานที่โรงอาหารด้านนอกมากกว่าค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะก็จะเข้าห้องสมุดค่ะ ที่สถาบันเกอเธ่มีห้องสมุดนะคะ เข้าห้องสมุดไปเพื่อที่จะทำการบ้าน เข้าห้องสมุดไปเพื่อที่จะหาหนังสือเพิ่มเติมมาดูแลตัวเอง เข้าห้องสมุดไปเพื่อที่จะได้พูดคุยกับบรรณารักษ์ของห้องสมุดที่น้องเขามีประสบการณ์ในตรงนี้ ทำยังไงก็ได้ที่จะช่วยเหลือตัวเองให้สอบผ่าน อาร์ ไอ ให้เร็วที่สุด นั่นคือจุดมุ่งหมายทำให้มาม่าบูจะต้องฟิตตัวเองให้มากที่สุดค่ะ Die ระบุถึงเพศหญิง Der ระบุถึงเพศชาย Das เป็นเพศกลางค่ะ คราวนี้มาม่าบูจะยกตัวอย่างง่ายๆให้ท่านผู้ชมได้เห็นความแตกต่างของภาษาอังกฤษกับภาษาเยอรมันนิดนึงค่ะ อย่างเช่นหมาหรือสุนัข ถ้าภาษาเยอรมันจะเรียกว่า der Hund Hund คือหมา แต่เอาเพศ เอาเพศในคำนำหน้าของสรรพนามเข้าไปเป็นเพศชายคือ der Hund นะคะ หมา หมาไม่ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียจะใช้คำว่า der Hund ในเริ่มแรกค่ะ นี่คือคำนำหน้าในการเรียกสรรพนามนะคะ ไปมาว่าบูจะยกตัวอย่าง die คือเพศหญิง อย่างเช่น die Küche หมายถึงห้องครัวค่ะ ห้องครัวมีเพศคือเป็นเพศหญิงใช้คำว่า die ค่ะ คือ die Küche คือเพศหญิงค่ะ ต่อไปเรามารู้จักกับเพศที่สามนะคะ ก็คือเป็นเพศ บอกว่าเป็นเพศกลางคือตัว das มาม่าบูจะยกตัวอย่างง่ายๆค่ะ รถยนต์นะคะ บ้านเราก็เรียกรถยนต์ธรรมดาค่ะ แต่ที่เยอรมันจะเรียกว่า das Auto ค่ะ รถยนต์จะเป็นเพศกลางค่ะ และถ้าหากพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงลูกหลานจะถามว่าแล้วทุกอย่างมันมีเพศเลยใช่ไหม มาม่าบูบอกไว้เลยค่ะ ที่เยอรมันภาษาของเยอรมันมีระบุเพศนำหน้าหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ สิ่งของอะไรก็ตามค่ะ จะต้องมีเพศนำหน้าหมดเลยค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้ เสื้อผ้าการแต่งกาย แว่นตา บ้าน ทุกสิ่งทุกอย่างมีเพศที่ระบุ เจาะจงเลยค่ะ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงลูกหลาน เริ่มสงสัยใช่ไหมคะว่าแล้วจะจำได้ยังไง จะบอกเลยค่ะว่าสำหรับคนเยอรมันนะคะ จะไม่มีปัญหาเพราะว่าเขาใช้มาตั้งแต่เกิดเลยค่ะ เขาได้ยินมาตั้งแต่อยู่ในท้อง พูดง่ายๆนะคะ ว่าเขาได้ยินมาตั้งแต่อยู่ในท้อง พอเริ่มที่จะอ้อแอได้ พ่อแม่ก็จะพูดคำนี้ออกไป แต่ถามว่าคนเยอรมันพูดถูก พูดถูกและใช้คำนำหน้าสรรพนามถูก die der das ถูกทั้งหมดไหม บอกไว้เลยค่ะว่าไม่ถูกทั้งหมด และถามว่าตรงนี้เป็นปัญหาของมาม่าบูไหม เป็นปัญหาอย่างหนักค่ะ เพราะว่าจำเพศไม่ได้ค่ะ <laughs> จำเพศของคนสัตว์สิ่งของได้ไม่ครบค่ะ เอาละค่ะ วันนี้มาม่าบูเริ่มต้นพูดถึงในตรงนี้แล้ว ถ้าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงลูกหลานอยากจะรู้จักภาษาเยอรมันเพิ่มมากขึ้น ลองเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตลองดูนะคะ หรือในเว็บต่างๆที่สอนเกี่ยวกับภาษาเยอรมัน จะได้เห็นว่าความแตกต่างของภาษาเยอรมันและภาษาอังกฤษเป็นยังไงค่ะ วันนี้มาม่าบูพูดคุยกับท่านผู้ชมมาเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ